โอ้ย เครียดแต่เช้าเลย อะไรนักหนาเนี่ยเต็มไปหมดเลย เริ่มจะไม่ไหวแล้วนะ พวกเนี้ย ไม่มีที่จะอยู่กันหรือไงเนี่ย คอยดูนะ จะฆ่าให้ตายให้หมดทั้งตำหนักเลย โมโหแต่เช้า อะไรนักหนาก็ไม่รู้ ดาเนีย พี่ฝากซื้อยาฆ่าแมลงหน่อย พี่จะฆ่าให้ตายทั้งตำหนักเลย เร็วๆนะดาเนีย ดูดิ ไม่รอดก็ให้มันรู้ไป
โม พี่มีเรื่องจะบอก
ว่า เรื่องอะไร
เรื่องใหญ่ซะด้วย
ใหญ่เท่าตัวหนูไหม
ใหญ่กว่านั้นเยอะเลย
อ่ะแล้วเรื่องอะไรอ่ะ
ก็เจ้สิ จะวางยาเราทั้งตำหนัก
พี่ฟังมาดีแล้วเหรอพี่หูไม่ค่อยดีอยู่
ดี
แน่ใจเหรอ
แน่ใจ100%
เรื่องจริงเหรอ
จริง
มันใช่เหรอ
ใช่
อ๋อ
อ้าวโม เว็บ จะรีบไปไหนกันน่ะ
จะกลับบ้านค่ะ
รีบกลับบ้าน
ใช่
วันเนี้ยที่ตำหนักอะมีสวดมนต์ไม่สวดกันด้วยกันเหรอ
ไม่เป็นไรพี่หนูกลับไปสวดมนต์บ้านได้
จะไปสวดที่บ้าน แล้วกินข้าวกินปลากันหรือยังอ่ะเหงื่อแตกเลยเนี่ย
เจ๊ค่ะ
ยังไม่ได้กินข้าวดีเลยพี่ดาได้ทำกับข้าวไว้ข้างหลังตั้งหลายอย่างเนี่ย
อ๋อไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวกลับไปกินข้าวบ้านได้
ไม่ได้ไม่ได้โมกับข้าวเยอะแยะ
พี่นัท
ว่าไง
ยาที่พี่นัทสั่งได้แล้ว
โอ้ยดาเนี่ย เร็วทันใจมากเลยอ่ะ เนี่ยแหละ ยาฆ่าแมลงคอยดูนะพี่นัทจะใช้ขวดเนี่ย ฆ่ามันให้ตายทั้งตำหนักเลย
โอ้ดูชั่ว
โอ้ ไม่ชั่วหรอกว่าแต่เราอ่ะ เดี๋ยวกินข้าวกับพี่นัทก่อน
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ได้โมเนาะกับข้าวพี่นัทอร่อย
ใช่
ทั้งสองคนเลยห้ามรีบกลับ โอเคไหม ดาเนีย คอยดูนะ พี่จะฆ่ามดให้ตายทั้งตำหนักเลย ยาฆ่าแมลงเนี่ยถ้ามันใช้ไม่ได้ผลนะดาเนีย ทั้งโรงงานคอยดูเดี๋ยวมานะ
ไป
พี่เวฟไหนพี่บอกว่าพี่ฟังมาดี ก็พี่เวฟอะดิ เขาบอกว่าพี่อะจะเอายาฆ่าแมลงไปฆ่าคนทั้งตำหนักเลย
โอ้
ฮะอีเวฟอีกแล้วเหรอ
พี่เวฟคิดได้เนาะ
โหมึงนี่เนาะตลอดเลย หูมึงเนี่ยตึงยิ่งกว่าหนังกระติกซะอีกทีหลังนะฟังอะไรก็ฟังให้มันดีๆหน่อยไม่ใช่มึงฟังแล้วมึงก็ไปพูด รู้จักพิจารณาบ้างหูนี่ก็มีแต่เม็ดมะขามเอาออกซะบ้างใครเขาเอาเม็ดมะขามใส่หูกันตลอดเวลาเดี๋ยวเถอะอีกหน่อยนะนี่อายุเท่าไหร่เดี๋ยว80เนี่ยมึงก็ไม่ได้ยินอะไรแล้วหูหนวกหัวตึงไปหมดทำให้คนอื่นเขาวุ่นวายไปหมดเลยเนี่ย